ฟาวิเราจะใช้ในกลุ่มที่ลงปอดมีอาการรุนแรงนะครับตอนนี้เราจะลดการใช้ยาฟาวิลงให้เหลือในกลุ่มที่มีอาการรุนแรงกลุ่มสีเหลืองนะครับแล้วก็กลุ่มสีแดงก็ฟาวิแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเชียงราย โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงมันจะมีอยู่3รูปแบบนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นใน1วันท่านโทรเข้าท่าน ATK บวกปุ๊บให้จำเลยครับท่านโทรเข้า call center ฝากสื่อสารด้วยนะครับเราจะมีเบอร์ call center ของแต่ละรพสตแต่ละตำบลให้ท่านนะครับ บวกเสร็จโทรเข้า call center ภายในเวลา9ถึง16ก็คือ9โมงถึง4โมงเย็น ถ้านอกเวลาปุ๊บท่านโทรเข้าเบอร์ call center กลาง เราจะมีศูนย์ call center กลางให้ท่านในช่วงนอกเวลานะครับเสร็จแล้ว อีก1วันนะครับท่านก็จะได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ให้รับการตรวจตามวันเวลาถัดไป ยกเว้นท่านโทรมาตอนดึกนะครับดึกของวันนี้ท่านอาจจะไม่ทันเข้าคิวในการตรวจของวันพรุ่งนี้ท่านก็จะไปรับการตรวจช้าไปอีก1วันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการทำบัตรคิวทันจองการเปิดโค้ดอะไรต่างๆซึ่งในระบบการเคลมเงินคืนมันจะยุ่งยากและอีกประเด็นที่เราให้ความสำคัญนะครับคือในพื้นที่อำเภอแม่สายตอนนี้เราไม่ได้แบ่งแยก คนนี้เป็นคนไทย คนนี้เป็นหัวศูนย์คนนี้เป็นเมียนมานะครับ เจอ ส่งเข้าไปเรารักษา นะครับเจอส่งเข้าไปเรารักษาทั้งหมด ส่วนค่าใช้จ่ายเป็นสิทธิ์เป็นเรื่องของทางโรงพยาบาลกับสาธารณสุขที่จะไปจัดการต่อเองนะครับตอนนี้เรามีเงินที่ ดูแลรักษากลุ่มผู้ไม่มีสิทธิ์ทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้เราติดลบเงินก้อนนี้อยู่เราจะไม่พูดถึงแต่ว่าในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในเรื่องการรักษาในเรื่องการให้บริการรักษาไปก่อนให้จบนะครับฝากทาง สนธยาด้วยนะครับว่ายังไงเจอรักษาก่อนเรื่องอื่นว่ากันทีหลังนะครับเนาะอันนี้เราจะยังไม่มองเรื่องเงินเป็นหลักเรื่องการรักษาการดูแลไปก่อนนะครับ ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับเราก็พยายามจะเน้นย้ำว่าต่อไปในอนาคตนะครับมุมมองของการ ดูแลตัวเองในเรื่องโควิดนะครับ -19 เนี่ยหนึ่งผมขอการดูแลตัวเองเรื่องแมสเรื่องเจลแอลกอฮอล์ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับยังเป็นเรื่องสำคัญ2นะครับเมื่อมันดูแลเต็มที่แล้วยังติดก็ไม่เป็นไรนะครับติดก็รักษาตามกระบวนการที่ผมนำเรียนไปนะครับแต่ว่าลดความตื่นตระหนกความตื่นกลัวเนาะ เดิมมันจะมีเรื่องการรังเกียจอะไรต่างๆเนี่ยขอครับในอนาคตมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นทั่วๆไปซึ่งเราจะเจอละว่าเป็นเหมือนคนเป็นวัณโรคเหมือนคนเป็นไข้เลือดออกนะครับพยายามปรับวิธีคิดจาก2ปีที่แล้วกลับแบบพลิกเลยนะครับตอนนี้เนาะโควิด -19 ก็จะเหมือนโรคประจำถิ่นทั่วๆไปเหมือนเราเจอไข้หวัดใหญ่เหมือนอะไรนะครับเจอก็รักษาแยกกักตัวนะครับ 7-10 วันพ้นระยะก็ทำงานได้ตามปกตินะครับอันนี้ผมฝากนำเรียนนิดนึงว่า โควิด -19 จะพลิกทันที 2 ปีนี้ครับพลิกวิธีคิด วิธี ดูแลตัวเองวิธีการรักษาอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ฝากนำเรียนนิดนึงแล้วก็ฝากท่านช่วยสื่อสารเนาะสื่อสารต่อว่านโยบายของการดูแลโควิดจะเป็นในรูปแบบที่ ผมชี้แจงในวันนี้ครับในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเองก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธินะครับที่ได้ให้ทางสาธารณสุขอำเภอได้มาชี้แจงแล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับสื่อสาร กระบวนการแนวคิดนโยบายต่างๆของกระทรวงที่จะปรับเปลี่ยนไปในอนาคตครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ